ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ backup ตัว Windows สิบ นะครับ เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ยามที่ตัว Windows ของคุณนะครับ อาจจะมีอาการแปลกๆนะครับ เออคือวัน คือว่าคุณอาจจะพลาดไปติดไวรัสมานะครับ แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ มีอาการแปลกๆไปนะครับ อยากจะย้อนเวลากลับไป ในช่วงที่ตัว Windows ของเรายังปกติดีอยู่นะครับ วันนี้มีวิธีครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากครับสำหรับวิธีการ backup ตัว Windows สิบ นะครับ แต่ต้องอธิบายหน่อยนะครับ การ backup นะครับตัว Windows นะครับ มันจะเก็บทั้งข้อมูลไฟล์นะครับ รวมถึงการตั้งค่า ต่างๆนะครับ ที่คุณตั้งไว้โปรแกรมต่างๆนะครับ ถ้าคุณ restore กลับมานะครับ มันจะคืนกลับมาหมดนะครับ มันก็จะเหมือนกับตอนที่คุณทำ backup ไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนที่คุณทำ backup ต้องให้ดีต้องในขณะที่ ตัว Windows ของคุณยังปกติดีอยู่นะครับ แนะนำให้ backup ไว้เลย สำหรับวิธีการทำ backup Windows สิบ นะครับ ให้คุณมาที่ตัว Start นะครับ คลิกเลยครับ แล้วก็มาที่ Setting Setting เสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่ตัว Update and Security คลิกเข้าไปเลยครับ คุณจะเห็น ด้านซ้ายมือของหน้าต่างเนี่ยครับ ให้คุณคลิกที่ Backup เลยครับ พอคลิกที่ Backup เสร็จนะครับ คุณจะเห็นหน้าต่างนะครับ Backup Backup Using File History Looking for another Backup Go to Backup and Restore Windows เจ็ด ให้คุณคลิกตรงนี้นะครับ บางทีคุณอาจจะงงนะครับ ว่าทำไมเป็น Windows เจ็ด นะครับ ทั้งๆที่คุณใช้ Windows สิบ มันก็อันเดียวกันนะครับ ให้คุณคลิกเลยครับ คลิกเลยเสร็จเสร็จพอคุณคลิกเข้ามาหน้านี้ครับ ให้คุณมาคลิกที่ Create a System Image คราวนี้ครับตัว Windows นะครับ มันจะเลือก ตัว Drive ให้เรานะครับ on a hard drive on a hard disk นะครับ คุณจะเก็บไว้ hard disk ลูกไหนครับ ถ้าคุณจะเก็บไว้ hard disk ภายนอกนะครับ ให้คุณเชื่อมต่อ hard disk ภายนอกเข้ากับเครื่อง คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ แต่แนะนำนะครับ ตัวที่ตัว hard disk หรือว่า drive ที่คุณจะเก็บ ไฟล์ backup นะครับ ของตัว Windows สิบ นะครับ ต้องมีขนาด มากกว่าตัว Drive C นะครับ Drive C สมมุติ Drive C คุณมีขนาดประมาณ ร้อยกิกะไบต์นะครับ ข้อมูลนะครับที่คุณมีอยู่ใน Drive C นะครับ ขนาด ร้อยกิกะไบต์ ตัว Drive Drive หรือว่า Hard Disk ที่คุณจะเก็บ ไฟล์ System Image Backup ของตัว Windows สิบ นะครับ ต้องมีขนาดมากกว่า ตัว Drive C นะครับ คราวนี้นะครับ พอคุณ ตกลงปรงใจนะครับ ว่าจะเอา Drive ไหนแน่นะครับ คราวนี้นะครับ ให้คุณคลิกเลย ในที่นี้ผมจะเอา Drive G นะครับ Drive G เสร็จเนี่ยมันก็จะบอกเลยครับ แปดร้อยห้าสิบแปดกิกะไบต์ฟรีนะครับ พื้นที่ว่างที่มีอยู่คราวนี้เราก็ next ครับ next เสร็จคราวนี้นะครับ มันก็จะนะครับ your backup and being saved on a new volume G นะครับ คราวนี้ครับมันจะบอกถึงตัว เราสามารถคลิกเลือกนะครับ จะ Backup อะไรนะ New Volume E อะไรเงี้ย แต่ในที่นี้นะครับ ผมจะเอาแค่ตัว Drive C นะครับ อ๋อ คราวนี้ในที่นี้มาเลือกให้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ก็ next เลยครับ next เลยนะครับ คราวนี้ครับ มันก็จะถามอีกครั้งอีกครั้งนะครับว่า confirm your backup setting อพอดีเมื่อหน้าต่างสักครู่นะครับ ผมเคยทำไฟล์ backup ไว้อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยเลือกให้อัตโนมัตินะครับ คราวนี้ก็ confirm your backup setting นะครับ มันก็จะถามว่ายืนยันไหมอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ Drive C Drive System นะครับ Windows Recovery System นะครับ Start Backup เลยครับ คราวนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนการทำไฟล์ System Image การทำตัว Backup Windows สิบ นะครับ เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ ตอนนี้การ Backup Windows สิบ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ผมทำให้พวกคุณดูนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เวลาระยะเวลาในการทำไฟล์ Backup Windows สิบ นะครับ ไฟล์ System Image นะครับ จะช้าหรือว่าจะไวนะครับ อยู่ที่ข้อมูลในตัว Drive C แล้วก็ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ที่คุณทำการ Backup นะครับ ของผมนี่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ คราวนี้นะครับ พอว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันมันจะขึ้นอย่างนี้มานะครับ Do you want to create a system repair disk มันจะถามว่าคุณต้องการสร้างตัว System Repair Disk นี่ไว้ไหม คุณจะ yes หรือจะ no ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะลอง yes ดูนะครับ yes อ๋อ ก็มันต้องใส่ตัว drive ซี ดี ดี วี ดี นะครับ cancel ไปเลยครับ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำตัว Backup Windows สิบ นะครับ เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินยามจำเป็นนะครับ ที่คุณต้องการให้คอมพิวเตอร์ของคุณกลับมา เป็นปกติอีกครั้งนะครับ ถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ